สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
<laughs> วันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานเดียวเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นหัวข้อคลิปแล้วเนาะว่าเราจะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับ อยู่ประเทศไทยเนาะในการกินพิซซ่าครั้งแรกของประเทศไทย การไปกินพิซซ่าอยู่ประเทศไทยนะทุกคนเดี๋ยวให้แม่เริ่มเว้ากันเลยว่าก่อนจะไปกินพิซซ่ามันเป็นไงเด้อ แล้วจึงมาตัดที่น้องตุ๊กว่ากินพิซซ่าแล้วรสชาติเป็นยังไง
พากันค่ายางเนาะค่ายางแล้วพากันไปเที่ยวตลาดเนาะตลาดคลองโทม แล้วไปซื้อพิซซ่าให้น้องตุ๊กกิน แม่น้องตุ๊กก็บ่เคยกินจากเทื่อก็ไปซื้อครั้งแรกคือกันนั่นแหละ ไปอยู่ไทยก็บ่เคยกินพิซซ่าจากเทื่อเพราะว่า เพิ่นก็บ่พาซื้อให้กินหั้นนะเพราะแล้วไปเฮ็ดแล้วก็รับซื้อให้ลูกกินซื้อให้เข้าน้องตุ๊กกินเนาะกับอันเท้าตาลให้กิน
ต้นตาลอาจารย์
เออ กับอู้ขำไปตอนนั้นนะมีอู้คำเด้ไปนำกันพากันไปเที่ยวตลาดของโทมพอดีค่ายางเราไปเที่ยวตลาดเราไปเห็นพิซซ่าแล้วพากันซื้อซื้อให้น้องตุ๊กกินเพิ่นว่า เป็นอะไรแม่นเป็นคือเป็นส้มๆคือว่าเป็นอันคือเม่นคือคิ้วโอ๊ตเพิ่นว่าแต่เพิ่นบ่เคย
คือเจ้าโอ๊ตเออคือเจ้าโอ๊ต
เพิ่นบ่เคยกินพิซซ่าจ้าเทื่อแต่แม่ก็ยังบ่เคยกินเลยพิซซ่า
อยู่ไทยปะไกหลายปีได้กินเทื่อเดียวเนาะ
อ่าได้กินเทื่อเดียว
ตอนไปนั้นพิซซ่ามีหลายอย่างเนาะให้เลือกอะเนาะ
มีหลายอย่างให้เลือกแต่ว่าแต่ว่าเราก็บ่ฮู้ว่าเราเลือกหน้าใดนะมันมี
มีแต่ละอย่าง
มันมีหลาย หน้าอันแต่มีหน้ากุ้งหน้า อันดูแลบ่ฮู้ว่าหลายอย่างอืม
หลายหลายอย่างแล้วบ่ฮู้ตอนนั้นว่าเลือกอันเดิม
บ่ฮู้ว่าเลือกอันใด
แต่รู้สึกว่าตอนกินพิซซ่านะมันรู้สึกว่าส้มๆเนาะทุกคนครั้งแรกเลยได้กินขนาดแต่ตอนนี้ครั้งแรกในชีวิตเราก็ได้กินเทื่อเดียวหั่นแหละเนาะแล้วกินเข้าไปรู้สึกว่ามันส้มๆเนาะแล้วก็ คือเจ้าโอ๊ต <laughs> คือโอ๊ตเนี่ยทุกคนคือเจ้าโอ๊ตที่อันโอ๊ตท่านแม่นโบที่เพื่อนเอาบอนเนาะเอาใบบอนเอาก้านบอนเนาะมาเอ็ดตากแดดนึ่งนึ่งซอยๆให้มันมุนๆแล้วไปตากแดดแล้วมานึ่งอะไรเงี้ย แล้วมาตำกินเอ็ดเป็นแจ่วกินกระแซบนะมันคือกินมันคือแบบนั้นแล้วก็รสชาติมันคือแบบนั้นเลยเนาะทุกคน มันก็ รู้สึกว่ามันบ่ต่างกันไปเลยเนาะ แต่ตอนนี้ก็ ยังอยากกินอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าอู้จนบ่ฮู้ว่ารสชาติมันจะบ่จื้อเลยนะว่าอยู่ไทยเป็นหยังเด้อ
ยังยากอยู่เพราะบ่ได้ อ่า ยังยากกินอยู่เพราะว่า พวกเพิ่นก็บ่ค่อยมักแต่เบิ่งหาจังผู้พาเมียไปกินเพราะว่าปกติค่ายางที่พาไปกินอัน กินเนื้อย่างกินอัน
แม่นไปค่ายะค่ายางแต่เทื่อ
แล้วที่ไปกินบุฟเฟ่ต์ส่วนหลาย
กินกินเนื้อย่างว่ะแม่
กินบุฟเฟ่
กินเนื้อย่างกินบุฟเฟ่ต์นะ
อืม ทุกอย่างเก้าสิบเก้าบ่ร้อยเก้าบาทสิพาลูกพายังไปกินแบบนั้นตลอด
ทุกคนมันจะคาดว่าคาดตอนนิดนึงเนาะเพราะว่าเสียงน้องไทเกอร์พูดเนาะทุกคนเดี๋ยวให้แม่เว้าต่อเนาะว่าตอนคิดยางได้เงินมาแล้วเอาไปไปเปิดเอง
กรีดยางค่ายางกรีดยางเนาะได้เงินแล้วก็ไป ไปส่วนหลายก็สิไป ค่ายางก็ไปซื้อของอยู่ของกินแล้วก็ไปเที่ยวตลาดของโฮม
ไทเกอร์
มื้อแลงแล้วก็สิไปกินบุฟเฟ่ต์ส่วนหลาย
เราต่อ
เอาโตเนาะ อันค่ายางมีหยังล่ะเก็บขี้ยางอู้อยู่ไทยเก็บขี้ยางเมื่อยเมื่อยตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอดแปดเก้าโมงแปดเก้าโมงเช้า เก็บแล้วแล้วก็ยัดยัดแล้วเฒ่าแก่เพิ่นก็มาเอาไปขายเอาไปขายแล้วก็ ออกไปเอาเงินออกไปเอาเงินก็ ดนๆก็สิได้ออกไปตลาดแด่เนาะไปเที่ยวตลาดของโทมไปกินบุฟเฟ่ต์ดนๆก็สิมีเทื่อนึง
ไปตลาดนัดตลาดตลาดนัดส่วนใหญ่จะมักมีวัน
วันคาน
วันวันคันวันพฤหัส
วันคาน
แม่นบ่ วันคาน ไปตลาดนัดก็มีแต่ จื่อว่าให้กินกันแลมอันตัวเป็นช็อกโกแลตหั้นนะกรอบๆหั้นนะอันนั้นละมากมากมากแฮง
อันไม้หนึ่งสิบบาท
สิบบาทวะหรือว่า
อ่า
ยี่สิบบาท
มันเป็นโลเนาะเป็นโลยูโลอันเพิ่นที่มีรถจักรใส่อันมาอะไรนั่นเลยนะ
อืมคือคือซาเล้งนี่นะ
นางตุกคันยากเฮงอยากกินแบบนั้นนะเนาะ
มากมากแบบนั้นเด้
นางตุกไปอยู่ไทยนี่ขี้ดื้อเฮง
แต่ว่าอยู่ไทยยังได้กินดีเนาะแม่เนาะแบบอยู่แบบอยู่แต่โฮมหั้นแบบโตนข้าวข้าวข้าวขนาดแบบผู้งามข่อยบ่แม่นแล้วนะ
อ่า ขี้ดื้อเว้ายากอยากกินยังต้องได้กินอยากไปยังต้องได้ไปนิสัยเพิ่น
โอ้ นี่ก็คือกันนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็คือกันนั่นแหละอยากเฮ็ดเดี๋ยวต้องได้เฮ็ด
อยากไปตลาดก็ต้องได้ไปอยากกินอันนี้ก็ต้องได้กินอยากได้เครื่องอันนี้ก็ต้องได้เอานิสัยของนางตุกเพิ่นเลย
อยากได้ก็ต้องได้เนาะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็คือกัน
พากันค่ายางแล้วก็พากันไปล่อตลาด
โดนๆได้ไปเทื่อเนาะ
ดนๆได้ไปเทื่อนึง
และอันอยู่ในสวนยางมันบ่ได้มีฟืนบ่ได้มีไฟอีกได้ทุกคน อ่าจะใช้ โคมเนาะแม่เนาะโคมใต้นึกกันเนาะแต่ว่าแต่ว่าส่วนหลายอยู่ในสวนยางมักจะมักเฮ็ดแกงหน่อแกงแกงหน่อแล้วเอาซื้อปลาหมึกแห้งมาใส่เนาะ
ใช่โห มักเฮง
เดี๋ยวนี้ยังยากยากทุกคนยากปลาหมึกแห้งอะแต่ว่าอยู่ลาวหั้นนะมีบ่
มีก็อยู่เวียงจันทน์กับบ่ได้นั่นบ่ได้บ้านเฮาบ่มี
อยู่บ้านเราบ่มีมีแต่อยู่เวียงจันทน์และอีกอย่างมันก็แพงเนาะบ่คืออยู่ไทย
อยู่เวียงจันทน์ แพง
โอ้ยร้อน
มักเฮงแม่นแกงนอกแล้วใส่ปลาหมึกแห้งนัวแซ่บ
แม่นแซ่บ
มักขนาด
แล้วก็เวลา แบบอยู่ในสวนยางบ่มีฟืนบ่มีไฟแบบบ่มีไฟอะนะบ่มีสายไฟบ่มีอะไรหุ่งๆอะนะทุกคนก็เวลาซากโทรศัพท์เวลานั้นไปซากอยู่ซะก็ซากอยู่อั่น
ไปซากอยู่อัน อยู่สุมภูทองตอนนั้นไปซากอยู่ไปเซาเฮือนไว้เดือนห้าร้อยแล้วไปซากอยู่เฮือนเพิ่นไปเซาเฮือนที่
เศร้าบ่นะ
อืมเฮือนที่เขาบ่อยู่บ่ยังหันละเขาให้เซา
โอ้ซุมพ่อหั้นแหละเราบ่เห็นผู้ใดไปซากจักเทื่อมีแต่พวกเราไปซากเนาะแล้วก็ไปลักมักซิดาเยอะๆอยู่ข้างเรือน
อืมเซาเดือน เออเซาเดือนหนึ่งห้าร้อย
ก็แล้วก็ไปลักมักซิดามักซิดานั้นมักซิดาเทพมักซิดาเยอะๆหั้นเนาะ
แม่นละ
ไปลักเอาตลอดเลยอยู่หั่นน่ะ
มักอยู่ประเทศไทยเขากินมักตำมั่วตำมั่วก็แซ่บแล้วก็มักกินบุฟเฟ่บุฟเฟ่ก็แซ่บ อ่ากินกับข้าวเจ้าที่มักให้มันแกงขะแนงมักไล่แกงขะแนงนี่มื้อหน้าสิซื้อมาเฮ็ดเบิ่ง
เดี๋ยวมื้อหน้าจะลองถ่ายคลิปแม่เอ็ดแกงขะแหนงเบิ่งเนาะทุกคน
อยากอยากกินแกงขะแนง
แล้วก็ตอนน้องตุ๊กอัน อยู่ไทยฮะเนาะก็ มีมีอันมีคนสวนยางอยู่เจ้าของสวนยางอะไรทุกคนบ่เจ้าของยางไหม คนทำจ้างขี้ยางคือกันนะเนาะเพิ่นหาอยากได้เป็นลูกไผ่
เออรับจ้างคือกัน
<laughs> อยากได้น้องตุ๊กเป็นลูกไผ่ว่าน้องตุ๊กมันมั่นเนาะมั่นมั่นแหงเพราะว่า
ตุ๊ก ตุ๊กตากับต้นตานี่มั่นยอมรับว่ามั่นแล้วก็ขี้ดื้อ
ทั้งมั่นทั้งขี้ดื้อเนาะ
เออมั่นยอดยุกยอดยางช่วยพ่อช่วยแม่
อยากได้ก็อยากได้คันอยากได้ก็คืออยากได้เนาะทุกคนต้องให้ได้คันอยากได้นี่ ก็ตื่นอีพ่ออีแม่คิดอย่างแล้วแล้วก็ น้องตุ๊กกับอ้ายก็พากันไปยอดเนาะยอดละ
ยอดยางหันบ่แม่นอันใดคันพ่นลานแล้วมันปั้นขี้ยางแล้วก็ดึกใส่กัน
แม่จะบอกเขาคือบ่จื้อแม่เขาคือบ่จื้อเรื่องนี้
อืม ปั้นขี้ยางแล้วก็ดึกใส่กันคนละแถวคันว่าพ่นลาดไปสั่นขี้ยางก้อนใหญ่ๆได้สั่นปั้นแล้วก็ดึกใส่กันปั้นแล้วก็ดึกใส่กันโอ้ยดื้อ
เขาบ่จื้ออันนั้นนะ
ชอบผู้ดีดื้อประมาณ
พอดี จักปีว่าหก
ตอนมาอยู่ส่วนอันนี้อยู่ส่วนตัวที่ล่าสุดนี้
เออไม่เฮา
นั่นแล้ว
เฮาไปอยู่สองส่วนได้ทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กไปไทยสองเทื่อเนาะ
อืม
ไปไทยสองเทื่อเทื่อแรกหันอยู่จังหวัดอันใด
อยู่อัน จังหวัดเดียวนั่นแหละอยู่บ้านโนนม่วงแต่มามาสุดที่ซอกนี่ไปอยู่สุมภูทองพุ้น
อ๋ออยู่จังหวัดเดียวแต่คนละบ้านเนี่ยบอก
แม่นแล้ว
อ๋อ เพิ่งรู้นะคะเนี่ย แล้วก็เป็นครั้งแรก
ไปครั้งแรกท่านลูกบุจื้อยังลูกยังน้อยไปครั้งที่สองนี่เออเพราะว่ากรีดยางอยู่ไทยกะมันการไล่ปีนะโดนๆก็ได้ไป
แม่รู้บ่จื้อ จื้อเฮาเฮาจื้อว่าครั้งที่หนึ่งอันมีเอ้ยส้มกับไอ้วุฒ แล้วอันเฮาขี้ย้านพี่อะนะแล้ว
เออ
<laughs> ตอนนั้นรู้สึกว่าขี้ย้านพี่ตอนนั้นมีน้องอะไรอย่างเงี้ยเด้เนาะ แม่นบ่
แม่นมีน้องแล้วก็ มีคนตายอยู่อัน อยู่ส่วนยางหันคนตายปุ๊บสิละ อัน แม่น้องตุ๊กกับพ่อน้องตุ๊กก็ไปแทนเขาเลยโอ้ยานขนาดยอดยางบ่ได้ยานว่าแต่พี่ลอก
เป็นตาย้าน
คนทุกคนยานพี่
อีอันเด็กกับพี่ลอกเบิ่งนะ
อันใดกับพี่จำเป็นโอ้จำเป็นยังไงก็ต้องได้อยู่ต้องได้ไปต้องได้เฮ็ดเลยนะ ตอนนั้นยังกรีดยางบ่เป็นยังย่างนะพ่อตู่ก็ได้ย่าง
อีพ่อกับญาติเตรียมอย่างย่างทำ
โอ้ชีวิต
ก็สุดท้ายก็ได้มาอยู่ลาวท่าบอนเนาะ
เพราะว่ากรีดยางค่ายางแล้วทอนเงินเก็บมามาเก็บมาทอนอยู่ลาวพี่เมิดแล้วก็
พ่อเพิ่นก็มาลงทุนอยู่ลาวมาสร้างอยู่ลาวพี่เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาคลิปมาเว้าเนาะว่าพ่อเพิ่นมาอยู่ลาวเพิ่นสร้างหยังแด่เนาะทุกคน
ลงทุนอยู่ลาว แม่น
แล้วก็นั่นก็เป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตของน้องตุ๊กกับแม่เนาะของอายเนาะที่ได้กินพิซซ่าครั้งแรกอยู่ไทยเลยแต่ว่าอยู่ลาวเองนี่ก็ยังบ่เคยได้กินจักเทื่อแต่ว่าเออบิ๊ก ตอนนั้นบิ๊กกับกิ๊กกับเอสคลิปอันอยู่ตลาดเนาะเขาก็มีพิซซ่าสาวพันเดี๋ยวหน้าที่ลองซื้อมากินเบิ่งทุกคน
มีป่ะ ลองซื้อมากินพวกแม่ก็ยากคือกัน
แม่ก็ยาก <laughs> เดี๋ยวได้ไป
อาหารต่างประเทศแม่ก็ยาก
ยากเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ้าได้ไปตลาดก็จะจะไปซื้อเนาะทุกคน
อ่า
อ่าโควิดก็ช่วงๆลงนะคนบ่บ่ถึงขนาดประเทงเนาะแต่ว่าโรงเรียนนี่บ่ฮู้เลยเนาะว่าจะได้ไปมื้อเดิมพี่ก็เมื่อวันจันทร์
มื้ออื่น วันจันทร์นี้ได้ไปอยู่โรงเรียน
ได้ไปบ่ก็เดี๋ยว
ได้ไป
วันที่สามบ่แม่นหรอ
ไปก็ไปซุ่มบ่เดี๋ยวเพิ่นสิให้คำตอบว่าพักตอบหรือว่าเรียนตอบเป็นวันจันทร์นี่ฮู้คำตอบ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่าแล้วก็คลิปนี้เนาะเฮาก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ทุกคน อ่าเดี๋ยวลืมทางแนวรสชาติกินพิซซ่าเป็นหยังเด้อคือจะโอดคือกันนะ
มันก็คือกันหั่นละ
นี่คือกันเนี่ยบ่คือกันแท้ๆเนาะทุกคนบ่ว่าเป็นนำอัน
มันมีรสชาติมันเค็มๆส้มๆหวานๆมีหลายรสชาติ
มันบ่คือกัน เออมันมันมีหลายรสชาติเนาะ แต่สงสัยเรากินมาจะคือรสชาติส้มมั้งเพราะว่าคือคือคือเจ้าโอ๊ตแม่นเจ้าโอ๊ตแท้ๆยังจื้อยังจื้อรสชาตินั้นเลยว่ามันคือเจ้าโอ๊ตเนาะทุกคนกับคลิปนี้น้องตุ๊กกับแม่ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อถ้าใครมาคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แม่น
subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อทุกคนเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย